สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองห้าหกสามวันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับตามทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศเรียกว่าดาวโจนส์ล่วงหน้าก็ถือว่ามีการที่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรียกว่ามาบวก สองร้อยจุดตรงนี้เรียกว่า นะบวกลบตรงจุดนี้นะครับถือว่าเป็นสัญญาณนะเป็นข่าวดีทำให้นักลงทุนกลับเข้ามา เก็งกำไรกันอีกครั้งหนึ่งนะในขณะที่บ้านเราเองตลาดหลักทรัพย์ไทยเองก็ต้องบอกเลยว่า คลายความกังวลเรื่องเกี่ยวกับการที่กลับมาใช้เรื่องของ short sell นะรวมถึง ceiling floor สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เป็นวันแรกนะเรียกว่าที่ผ่านมาตลาดเราอาจจะแบบว่าแกว่งแกว่งขาลงนะเพราะว่ากังวลเรื่องของ short sell ตรงจุดนี้ก็ถือว่าก็ต้องมานั่งดูครับเพราะว่าวันนี้แค่วันแรกผมว่าระบบของทางด้านของฝั่งของ ผู้ประกอบการธุรกิจหลักทรัพย์หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์เองเนี่ยอาจจะยัง เตรียมการนะเรียกว่าน่าจะ พร้อมให้บริการในเรื่องของตัวธุรกิจ เอส บี แอล แบบว่าเต็มกำลังในสัปดาห์หน้านะครับผมตรงจุดนี้ซึ่งวันนี้เองต้องบอกเลยว่าข่าวดีที่ทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเองหรือฝั่งของดาวโจนส์ล่วงหน้าเองปรับตัวขึ้นบนความหวังนะครับว่า ทางด้านของ ทำเนียบขาวนะครับและสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจะบรรลุข้อตกลงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ได้ในไม่ช้านี้นะครับในขณะเดียวกัน นะครับในส่วนของ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจนะของสหรัฐต้องบอกเลยว่าหลายๆตัวออกมาดีกว่าที่ นักวิเคราะห์นะดีกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับตรงนี้เลยทำให้ เซนิเมนต์หลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาเรียกว่าลุยหุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าท่ามกลางที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนะปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่นนะหรือว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ปิดทำการซื้อขายในวันนี้นะเรียกว่าทำให้ทางด้านของ โคโคอิชิโร่นะฮะมิยาฮาร่านะฮะประธานประธานตลาดหุ้นญี่ปุ่นได้ออกมาขอโทษนะครับกรณีที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการซื้อขายในวันนี้หรือว่าระงับการซื้อขายวันนี้เนื่องจากพบปัญหาในระบบการซื้อขายทางอิเล็กทรอนิกส์นะเรียกว่าก็มีการตรวจสอบมีการเช็คแล้วนะครับไม่ได้เกิดจากการโจมตีทางไซเบอร์แต่อย่างใดนะซึ่งระบุว่าตลาดตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองก็จะกลับมาทำการซื้อขายกันได้อีกครั้งหนึ่งตามปกติในวันพรุ่งนี้ในขณะเดียวกันในด้านของก็มีข่าวสารเรื่องอิตาลีเองนะก็มีข่าวมาว่ากำลังพิจารณาที่จะขยายการประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับจากเดิมที่คาดว่าจะกำหนดสิ้นสุดลงในช่วงของ กลางเดือนตุลาคมนี้นะอีกหนึ่งข่าวต้องบอกเลยว่าถือเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนั่นคือมีข่าวว่าทางย่างของเยอรมันนะครับมีการประกาศยกเลิกการเตือนภัยการเดินทางไปยังทุกประเทศนอกสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ในวันนี้หลังจากที่คณะรัฐบาลได้เห็นชอบให้กลับมาเปิดเศรษฐกิจอย่างระมัดระวังนะเมื่อสามสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในยุโรปจะยังคงเพิ่มขึ้นก็ตามในขณะเดียวกันที่หลายฝ่ายก็มีการออกมาเตือนนะครับว่าทวีปยุโรปอาจจะเผชิญกับการแพร่ระบาดรอบสองตรงจุดนี้ถือว่า นี่คือในเรื่องของข่าวสารต้องบอกเลยว่าต้องเป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะซึ่งวันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่ามาปรับตัวแบบว่า ตามทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศไม่รู้เป็นการซื้อคืนหรือเป็นการที่แบบว่าการกลับเข้ามาซื้อนะหรือว่าคุณหลอกดาวหรือไม่ในฝั่งของสถาบันในประเทศเองในจุดนี้ซึ่งต้องบอกเลยที่ผ่านมาทางนั้นของสถาบันและก็ต่างชาติเองก็มีการ ขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันรายย่อยก็ซื้ออย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับต้องมาดูด้วยว่าหลังปิด ทำการไปแล้วเนี่ย ตลาดหุ้นเองเนี่ยตัวเลขมูลค่าการซื้อขายนั้นทั้งฝั่งของ สถาบันในประเทศนะครับพอร์ตโบรกเกอร์นะครับต่างชาติรายย่อยนะตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับผมซึ่งรอบนี้ถือว่าเป็นการเด้งแบบจริงจังชั่วคราวหรือถาวรหลังจากที่เมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยถือว่า ปิดทำการได้ว่าต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุดนะครับวันนี้ก็ถือว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกว่ามาปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า จุดนะครับเพิ่มขึ้น สิบจุดห้าห้า จุดคิดเป็น ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ถือว่ายังคงไม่ค่อยคึกคักมากนะ เทรดกันอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสองจุดสี่เจ็ด ล้านบาทนะครับในขณะเดียวกัน ห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้ได้แก่หุ้นน้องใหม่นะต้องบอกเลยว่าตัวของ Micro Leasing เองวันนี้แบบว่าต้องบอกเลยว่าโอ้โหสุดสวิงริงโก้จริงๆนะครับเรียกว่าราคา ไอ พี โอ ก็อยู่ที่ สองบาทหกสิบห้า นะแต่ว่าราคาหุ้นของ Micro Leasing เองหรือว่าหุ้น Micro เองต้องบอกเลยว่าแหมวันนี้ปิดที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สองบาทแปดสิบ สตางค์เรียกว่าเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ ที่ สองบาทหกสิบห้า สตางค์มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยหกสิบสามจุดสามแปด ล้านบาท อันดับที่สองนะครับปูนใหญ่นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทเพิ่มขึ้น สิบห้า บาทคิดเป็น สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสิบหกจุดศูนย์หก ล้านบาท อันดับที่สามนะครับบ้านปูนี้ต้องบอกเลยว่ามาแรงนะต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าบ้านปูออกตัวได้แบบว่าสวยงามนะครับเรียกว่าราคาหุ้นของบ้านปูวันนี้ปิดที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หกสิบ สตางค์คิดเป็น สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดหกศูนย์ ล้านบาทนะครับอันดับที่สี่นะครับ เค แบงก์ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห หกสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ล้านบาท ในขณะเดียวกันอันดับที่ห้านะครับที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ได้แก่ เอ โอ ที นะครับตอนนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงมูลค่ามูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์หก ล้านบาทเรียกว่าวันนี้เองนี่คือภาพรวมนะครับทั้งปิดตลาดไปแล้วนะครับรวมถึงห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดนะครับประจำวันนี้เรียกว่าหุ้นที่มีการ rebound และสามารถปิดได้เหนือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุดเป็นการ rebound แบบว่าจริงจังชั่วคราวหรือถาวรเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับผม สักครู่ครับ
สวัสดีครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์
ครับอ้าวเป็นยังไงวันนี้ไม่กลัว
โอ้
short sell กันเนี่ยพูดขึ้นแล้ว
ออคลายความกังวลอาจารย์ดาวโจนส์ล่วงหน้าบวกไปสองร้อยกว่าจุด
อ๋อก็เลยคลายความกังวลนะ
ก็เลยคลายความกังวลคือแบบว่าแหมไม่สนด้วยนะว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเขามีการระงับการซื้อขายวันนี้
เออ อ้าวอ้าวตลาดญี่ปุ่นเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านท่านบกฮะท่านผอ
คือเขาพบปัญหาระบบการซื้อขายทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับอาจารย์
อ๋อ
เขาเลยต้องแบบว่าขอระงับแหมเรียกว่าโอ้โห
เอ
นะเขาเสียดายกันนะพูดยังไงเพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกวันนี้แบบว่า
อ เออ
รีบง rebound กันตามดาวจงดาวโจนเลยแหละอาจารย์ตรงจุดนี้
โอ้ยแบบแบบเสียดายนะปกติของตลาดทุกบ้านเราควรจะตกตามนี้แหละมันอย่างน้อยมีข่าวร้ายในญี่ปุ่นใช่ไหม
เรียกว่าพูดง่ายอาจารย์พอมองดูอย่างเงี้ยวันนี้วันลอตเตอรี่ออกนะอาจารย์นะหวยออก
เออ อ๋อ
โอ้หวยออกแล้วแบบว่าแม่เหมือนกับแบบว่า แอบก็คลายกังวลเอาออกมาสิฉันก็ลุยหุ้นต่อ
เออ ก็ก็ก็คือออกมาสักตัวไหนจะออกก็ออกเลยคลายกังวล
<laughs>
เนี่ยตลาดหุ้นไทยก็เป็นอย่างนี้นะ ท่าน บกท่านนักลงทุนนะ
ครับผม
เออใครที่กลัวกันหนักโอ้โหวันนี้ถล่มแหลกลงแน่ short sell มาแล้วนะ
ครับผม
ปรากฏว่า หนังคนละม้วน ไอ้ที่กลัวคือไอ้ก็ขายกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมกลัวกลัวว่าวันนี้
<laughs>
สตาร์ทถึงเวลาของ short sell กลัว เอ๊ะ short sell เนี่ยแปลว่าไงแปลง่ายๆอย่างนี้นะก็คือว่าไม่มีหุ้นเนี่ยไปยืมมา short ไม่มีใบหุ้น
ครับผม
ไปยืมหุ้นมา short ทีนี้กลัวกันนี่กลัวฝรั่งมา short ผมผมได้บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องมายืมมา short หรอกมันมีอยู่ในมือเนี่ยเพียบของฝรั่งนะ
ครับผม
ก็ตัวเลขของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยประกาศนะ ตอนปีแล้ว ช่วงสิ้นปีเนี่ยมันมีอยู่ในมือห้าล้านล้านนะ
อื
อยู่ในอยู่ในมือของฝรั่งเนี่ยซื้อมาสิบกว่าปีอ่ะ
ม ครับผม
ตุนเอาไว้เนี่ยห้าล้านล้าน เอาเซซะว่าถ้าเกิดหนึ่งมกราคมมาถึงเมื่อวานเนี่ยหุ้นตกรวมๆยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังจะเหลืออยู่ต้องประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก ล้านล้านเนี่ยอยู่ในมือ หุ้นอะไรเป็นหลักแบงก์เนี่ยประมาณหนึ่งในสี่อ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
รองมาพวกพลังงานปตท พวกหุ้นเทคโนโลยีสื่อสาร
อืม
แล้วก็ค่อยไปพวกพาณิชย์อสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย เพราะนั้น มันจะไปยืม เอ่อมาขายมา short ทำไมอ่ะในเมื่ออยู่ในพอร์ตมันตั้งเพียบอยู่แล้ว
<laughs> ตรึมเลยตรึมเลย
เอา เอาจริงไหม
ครับผม
เออเพราะคนเลยบอกกังวลกังวลกังวลว่าอะไรกังวลว่าฝรั่งจะยืมมา short ผมบอกไม่ต้องยืมอะ อยู่ในพอร์ตนี่ก็ ขายจากนี่ไปจนโน่นลูกโตจนบวชก็ยังไม่หมดนะสามสิบหกล้านใช่ไหม
ครับผม
เออสรุปก็ออกมาเนี่ยเหมือนอย่างว่าเนี่ยแหละตามโผนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับท่านประกอบนะ
ครับผมเอ๊ะอาจารย์ครับรอบนี้เป็นการ
นะ
rebound แบบว่าชั่วคราวหรือว่า ถาวรครับอาจารย์
ก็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 ยังคล้ายๆเดิมอยู่หน้าตาทรงเดิม เอาว่าถ้าลงมาแล้วก็ก้นเตี้ยสารวันเตี้ยลง new low ลงไปเรื่อยๆเด้งขึ้นไม่มี new high ก็ยังสันนิษฐานเหมือนเดิม
อื
นี่เป็น rebound เพื่อตก
ม
ยกเว้นแต่ว่าขึ้นมาขึ้นไปเนี่ยมันมียอด high เก่าอยู่แถวประมาณพันสองร้อยหกสิบห้าอะไรกันแถวนี้นะ
ครับผม
เออเนี่ยถ้าขึ้นไปช่วงวันสองวันอาทิตย์หน้าเงี้ยเกินวันสองร้อยหกสิบห้าเอออันนี้ค่อยสันนิษฐานว่า มันคงจะฟื้นกลับจริงๆอ่ะ
อืม
นะฮะ เออแต่ว่าถ้าขึ้นไปอ้าวไม่เกินนั้นเอาก็สันนิษฐานนะลงรอบหน้าก็ new low
โอ้เรียกว่าเป็น
อ่าที่มันทำร้อยพันสองร้อยสามสิบก็ต่ำกว่านั้นอีกก็ยังจะทรงเดิม
พูดแค่เป็นจุดสังเกตที่ตรงพันสองร้อยหกสิบห้าจุดถ้าเกิดว่ายืนได้อะไรได้เนี่ยแหมมันน่าจะมา
นะฮะ เออกันก็ เออถ้าถ้าผ่านตรงนั้นขึ้นไปได้นี่อันนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ rebound เพื่อลง เออประมาณว่าขึ้นเลยอะไรประมาณนั้นนะ
ครับผม เอ๊ะอาจารย์ครับพรุ่งนี้วันศุกร์วันออกพรรษาด้วย
อ่ะ
ตลาดหุ้นจะเหงาเหงาไหมฮะอาจารย์
ก็ก็ประมาณช่วงวันอ่าแต่เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่พวกเราก็ไม่ค่อยจะลงทุนไม่ค่อยไม่ค่อยขาย แต่ว่าทางฝรั่งจะมาแล้วล่ะคราวนี้
อืม ครับผม
ก่อนก่อน หน้าที่ว่าจะมีมาตรการเรื่องห้าม short sell อะไรต่างๆเนี่ย อย่าลืมว่าฝรั่งเคยซื้อเคยขายมีสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งนะในตลาดทุนนะ
อืม
ก็ละสี่สิบสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยว่ามาห้ามโน่นห้ามนี่นี่บางคนฝรั่งหาย เพราะรูปเทรดไม่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเขา บอกผมยกตัวอย่างให้ฟังก็ว่าช่วงที่ผ่านมาบอกฝรั่งมึงมาเลยมึงมาบ้านเราขึ้นเวทีมวยราชดำเนิน กติกามวยไทยทุกอย่างเลยหมัดเท้าเข่าศอกจระเข้ฟาดหางเตะก้านคอได้หมด ข้ามเชือกด้วยนะ มันก็บอกเอ้ยไอ้กุยมาขึ้นทำไมเนี่ยต่อยมวยอะไรกูต่อยไม่เป็น แต่ว่าตอนนี้เริ่มสตาร์ทไปแล้วว่าบอกกติกาสากลนั่นเองใช่ไหม
อืมครับผม
เออห้ามข้ามเชือกแล้วต้องสวมนวม นะจระเข้ฟาดหางก็ได้ก้านคอไม่ได้ศอกสับนี่ไม่ได้ กติกาฝรั่งแบบนี้เขายินดีที่ที่จะมา ก็โอกาสที่เราจะเห็นวอลุ่มจากทางฝรั่งฝรั่งกลับมานี่น่าจะมีนะ
อืมครับผมอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
เออ ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
และนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะซึ่งถือว่าเป็นกูรูประจำรายการนะซึ่งอาจารย์ถือว่าคร่ำหวอดใน อุตสาหกรรมนะหรืออยู่ในแวดวง ค้าหุ้นนะหรือว่าอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยมาอย่างยาวนานตรงจุดนี้เรียกว่ามีประสบการณ์มี ผ่านร้อนผ่านหนาวนะว่าเรียกว่าวันนี้ก็มาให้มุมมองนะตรงจุดนี้เรียกว่าจุดสังเกตหรือว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อในตรง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า จุดนะครับผมว่าต้องมามองดูกันแบบว่าสัปดาห์หน้าอะไรตรงจุดนี้เรียกว่าวันพรุ่งนี้เองวันออกพรรษาตลาดแบบว่าอาจจะซึมๆเงาๆหงอยๆนะพูดง่ายๆนะครับตรงจุดนี้ซึ่งผมเชื่อว่านักลงทุนก็ต้องมานั่ง พินิจพิเคราะห์นะครับเรียกว่าวันนี้นะดูแล้วเนี่ยแหมบวกกันแบบว่ากว่าสิบจุด พรุ่งนี้จะบวกต่อเนื่องหรือไม่นะหรือว่าเป็นการต้องลงมาทดสอบตรง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุดหรือไม่ก็มานั่ง ลุ้นกันนะไงก็ถือว่าจังหวะตลาดแบบนี้นะไงก็ต้องมานั่งดู เน้นหนักไปในเรื่องของการเก็งกำไรเป็นหลักนะเรื่องของการลงทุนอาจจะต้องแบบว่าแบบยาวๆอาจจะต้องแบบว่าดูสถานการณ์กันแบบว่ารอบด้านอย่างใกล้ชิดเสียก่อนนะครับนี่คือ ช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับซึ่ง อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ก็คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทาน คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับตรงจุดนี้เรียกว่ามาให้มุมมองเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่สองหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนวันนี้ก็ถือว่า นำหุ้นเทคนิคเด่นๆนะเรียกว่าคัดสรรอย่างนี้สองตัวนะครับตัวแรกนะครับ อีออน นะครับตามรูปแบบหรือตาม pattern ของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่า โมเมนตัมนะครับเรียกว่าแข็งแรงนะครับ upside เนี่ยเปิดกว้างนะครับมองแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับในขณะเดียวกันแนวรับของ อีออน นี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทแนวรับถัดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสอง บาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้น อีออน ปิดที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแปดบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะเดียวกันหุ้นตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์ได้ว่าจับสัญญาณทางเทคนิคแล้วนะได้ว่าวันนี้ขอ เชียร์ในส่วนของ เอ พี นะครับเรียกว่ามองดูรูปแบบของตัวกราฟแล้วต้องบอกเลยว่า pattern นะฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยให้แนวต้านที่หกบาทสิบสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่หกบาทสี่สิบสตางค์สำหรับแนวรับของ เอ พี อยู่ที่ห้าบาทแปดสิบสตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้น เอ พี ปิดที่ห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบสตางค์ที่เป็น สามจุด สี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนั่นคือสองหุ้นเทคนิคสุดแซ่บที่คุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชแนะนำ ให้กับผู้ชมผู้ฟังกันนะผมเชื่อว่าพอฟังอย่างนี้แล้วก็ต้องไปนั่งทำการบ้านไปศึกษานะเรียกว่าส่องดูทั้งเทคนิคด้วยทั้งเรื่องของข่าวสารเรื่องของ ข่าวสารของหุ้นนะทั้ง อีออน ทั้งทางด้านของ เอ พี ด้วยตรงจุดนี้เรียกว่านักทุนทางเลือกหนึ่งที่เอ๊ะข่าวสารจากที่ไหนก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ HOONINSIDE ดอท คอม นะครับผมจุดนี้นะมาสู่ช่วงที่สาม ของรายการนะครับนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับเรียกว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE ก็มีการแนะนำนะครับเรียกว่าหากันแบบว่าแม่จะใช้ข่าวไหนดีก็ขอเลือกมาสองข่าวนะครับซึ่ง นั่นแรกก็เริ่มจากข่าวแรกครับ เอส ซี บี เตรียมเปิดธนาคารในเมียนมานะครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เอส ซี บี เปิดเผยว่าธนาคารได้ได้ได้ดำเนินการจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลประเภทบริษัทจำกัดตามกฎหมายสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะครับเรียกว่าภายใต้ชื่อสยามคอมเมอร์เชียลแบงก์เมียนมาลิมิเต็ดนะหรือว่า เอส ซี บี เอ็ม นะครับว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยธนาคารจะถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดซึ่ง เอส ซี บี เอ็ม นะครับหรือว่าธนาคารเมียนมาแล้วกันพูดง่ายๆนะครับเรียกว่าของไทยพาณิชย์เองเขาจะมีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับการจัดตั้ง บริษัทจำกัดขึ้นมาครั้งนี้ครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะดำเนินธุรกิจธนาคารในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะครับซึ่งทางด้านของ เอส ซี บี เอ็ม นะถือเป็นบริษัทในกลุ่มทางการเงินของธนาคารนะซึ่งปัจจุบันนี้ทางด้านของ เอส ซี บี เอ็ม นะอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆเพื่อที่จะได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจธนาคารในขั้นสุดท้ายจากธนาคารกลางแห่งเมียนมานะครับก่อนที่จะเริ่มดำเนินธุรกิจธนาคารในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาต่อไปนะครับนี่คือข่าวแรกนะครับของข่าวเด่นบจนะครับของ รายการหุ้นรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับผมเรียกว่ามาสู่ข่าวที่สองนะครับวันนี้ทางด้านของก่อนที่จะเข้าสู่ข่าวที่สองว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่า Micro Leasing วันนี้ถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่ที่เข้าเทรดซื้อขายบนกระดานวันแรกเรียกว่าโอ้โหสร้างความเร้าอกเร้าใจเรียกว่าปิดก็ถือว่าแหมได้สวยงามจริงเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นของ Micro Leasing เรียกว่า ปิดที่ห้าบาทสี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นสองบาทแปดสิบเรียกว่าบวกไปกว่า หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ เนี่ยสองบาทหกสิบห้านะครับผมเชื่อว่าทำให้คนที่มีหุ้นจองเรียกว่า เนื้อเต้นอ่ะพูดง่ายๆโอ้โหวันแรกจะ กำไรแบบว่าระดับ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ผมเชื่อว่าตอนนี้คน มีหุ้น ไอ พี โอ นี่ก็ ยิ้มกริ่มนะพูดง่ายๆนะครับเรียกว่าขอจั่วตรงจุดนี้แล้วกันว่านะเรียกว่า ทางด้านของ Micro Leasing ผ่านไปแล้วนะว่าวันนี้ก็ถือว่ามีหุ้นน้องใหม่นะที่ว่าจอคิว จอคิวเทรดอ่ะพูดง่ายๆนะครับตัวแรกตัวของ นะครับตัวของบริษัทศิลกรนะครับหรือว่า เอส เค นะครับเรียกว่าจะเปิด เทรดวันที่แปดตุลาคมนะครับตามด้วย เอ็น อาร์ เอฟ นะครับเรียกว่าจองคิวนะจะเปิดเทรดวันที่เก้าตุลาคมนะครับซึ่งมาเริ่มจากตัวของ เอส เค นะครับซึ่งวันนี้ทางด้านของนายกิติพันธ์นะครับภูสนวรรณกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนหรือว่า REIT Underwriter นะฮะของบริษัทศิลกรจำกัดมหาชนหรือว่า เอส เค นะครับได้มีการเปิดเผยว่านะครับจำนวนหุ้น ไอ พี โอ นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสามห้า ล้านหุ้นเสนอขายหุ้นละ แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้นมูลค่าที่ตาไว้นะครับพา ห้าสิบ สตางค์ที่เราเปิดขายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับต้องบอกเลยว่า หุ้น เอส เค นี้ได้รับความสนใจจากนักลงทุน นะเรียกว่ามาจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเรียกว่าแล้วก็จะมีการเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม ไอ ในวันที่แปดตุลาคมนี้ในขณะเดียวกันนะนายภากรตั้งนุกูลกิจนะครับกรรมการบริษัทและผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทศิลกรนะจำกัดมหาชนหรือว่า เอส เค นะก็มีการกล่าวว่านะก็ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะเป็นอย่างมากที่ให้ความสนใจกับหุ้นของ เอส เค นะครับเรียกว่าเปิดจองแล้วเนี่ยถือว่าแบบว่าจองกันแบบว่า เกลี้ยงนะครับเราเกลี้ยงแผงกันตรงจุดนี้นะว่าหลังจากนี้ต่อไปบริษัททางด้านของศิลกรเองหรือ เอส เค เองก็มีแผนที่จะเข้าไปประมูลงานรับเหมาก่อสร้างนะครับสายส่งและสาย จำหน่ายไฟฟ้าและงานรับเหมาก่อสร้างโยธาทั้งในส่วนของภาครัฐและเอกชนเพิ่มมากขึ้นนะครับนั่นคือตัวแรกนะครับเรียกว่า เอส เค ก็จะเข้าซื้อขายในวันที่แปดตุลาคมต้องดูว่าจะเปิดกันแบบว่าสร้างความประทับใจเหมือนกับ Micro Leasing หรือไม่ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับผมมาสู่ข่าวต่อเนื่องเลยครับจากเรียกว่าจาก เอส เค นะเรียกว่ามา เอ็น อาร์ เอฟ เรียกว่าจองคิว วันที่เก้าตุลาคมนะครับนางสาววีนาเลิศนิมิตกรรมการและผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Banking ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน ทางการเงินและ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายนะครับของ เอ็น อาร์ เอฟ นะครับเรียกว่าเปิดเผยว่าช่วงที่เขามีการกำหนดราคานะครับเรียกว่ากำหนดราคาเบื้องต้นนะครับอยู่ที่สี่บาทถึงสี่บาทหกสิบนะครับซึ่งก็มีการเปิดขายให้กับรายรายย่อยนะครับเมื่อวันที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาซึ่งรายย่อยนี่ก็ให้ความสนใจนี่แบบว่าตอบรับดีนะครับเรียกว่าสะท้อนถึงปัจจัยพื้นฐานที่มีความแข็งแกร่งนะครับด้วย ศักยภาพในการเติบโตในอนาคตอย่างยั่งยืนนะครับเรียกว่า ขายรายย่อยไปก็ทำ book build ไปนะครับเรียกว่าจากสถาบันเรียกว่าโอ้สถาบันนี้แม่เข้าคิวแบบว่า จองล้นอ่ะพูดง่ายๆนะครับเรียกว่ามากถึงแปดเท่าของจำนวนหุ้นที่จัดสรรให้กับนักลงทุนสถาบันนั่นเรียกว่าทำให้ทางด้านของ เอส ซี บี ก็แบบเคาะเลยเมื่อราคา Final ราคาสุดท้ายนะครับเรียกว่าหุ้น ไอ พี โอ ตัวของ เอ็น อาร์ เอฟ นะก็เคาะเลยราคาสูงสุดเลยฮะที่ สี่บาทหกสิบ สตางค์นะครับเรียกว่า นั่นก็ถือว่าเป็นราคาแบบว่า New High นะครับตรงนี้เรียกว่าในขณะเดียวกันเรียกว่าคาดว่าหุ้นของ เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าบนกระดาน SET ในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้โดยใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า เอ็น อาร์ เอฟ นะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นสองน้องใหม่นะครับที่ว่าจอคงจอคิวแบบ มาเลยแหละพูดง่ายผมว่าเดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่ง ไอ พี โอ แล้วกันตรงจุดนั้นตรงจุดนี้ผมว่าคนที่ได้รับการจัดสรรหุ้น ไอ พี โอ ก็ถือว่ามีกำไรอยู่ในมือแล้วอยู่อยู่ที่ว่ากำไรมากกำไรน้อยเท่านั้นเองสำหรับคนที่ ไม่มีหุ้น ไอ พี โอ ก็ต้องมานั่งวัดดวงมานั่งเสี่ยงดวงเรียกว่าก็ต้องดูสภาพดูบรรยากาศการ ซื้อขายนะเรียกว่าอย่างรอบด้านด้วยนะครับนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจช่วงที่สามของรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนชื่นชอบรายการกล้วยหอมกับกูรูฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE ช่อง YouTube HOONINSIDE นั่นเรื่องเราก็สามารถไปส่งไปตามห้อง magazine ของ HOONINSIDE ต่างๆเรียกว่ามีอยู่สิบกว่าห้องนะเรียกว่าก็สามารถ รับฟังข่าวสารได้ในจุดนี้สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม